สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูน ลูกเสือสามัญ นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้วาดลูกเสือสำรองไปแล้วนะครับ ลูกเสือสามัญเราก็จะวาดหัวกลมๆนะครับ เว้นด้านบนเอาไว้เป็นหมวกด้วยนะครับ ไม่เอาหัวกลมดีกว่าโครงหน้าเป็นตัว ยู เลยแล้วกัน แล้วก็ตัดตรงนี้ ให้โค้งหน่อยก็ได้ แล้วก็ เป็นหมวกนะครับ หมวกจะปีกตั้งข้างหนึ่ง แล้วก็ เป็นหมวกตั้งๆแบบนี้ มีอะไรไม่รู้นะครับ ส้มๆอยู่ตรงปีกหมวก แล้วก็แบ่งครึ่งหน้า แบ่งเส้นตา แล้วก็ใส่หูลงไปนะครับ แล้วก็ ตากลมๆ คิ้วเอาคิ้วตรงๆแบบเหมือนเทคิซุงิ จมูกแล้วก็ปากนะครับ ต่อมา นี้เราได้โครงหน้าแล้ว แล้วก็มีผมนะครับ ถ้าวาดเป็นชุดคาวบอยก็จะเป็นการ์ตูนคาวบอยไปเลยนะครับ ใส่หมวกอย่างนี้แล้ว ต่อมาวาดลำตัวนะครับ แล้วก็กางขาออก แล้วก็เท้านะครับ กางเกงเป็นกางเกงขาสั้นนะครับ มีเข็มขัดด้วย เข็มขัดเป็นกลมๆนะครับ เป็นหัวเสือ ปกเสื้อ วอกเกิลก็จะเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็ผ้าพันคอ เข็มขัดก็จะเสียชีพอย่าเสียสัตว์ อันนี้เป็น ท่าตามระเบียบพรรคนะครับ ในแบบที่ถือไม้งามด้วย เวลาวาดถือไม้งามเราก็จะต้องวาดไม้งามออกไปก่อนนะครับปุ๊บ ไม้งามที่ทำขายก็จะแบบคดๆเบี้ยวๆนะครับ แต่มันไปหามาจากไหนไม่รู้นะครับได้เป็นงามๆเหมือนกัน แทบทุกอันเลย แล้วก็มือกำไว้นะครับ แล้วก็เป็นแขนออกมา แล้วก็แขนเสื้อนะครับ แขนเสื้อ มือนี้ก็จะ เอาไว้ด้านหลังนะครับถุงเท้าก็จะเป็นถุงเท้ายาวๆหน่อย มีพู่ด้วย รองเท้าก็เอาเป็นรองเท้าซาลาเปาก็พอ ถุงเท้ายาวๆมีพู่ ประมาณนี้นะครับ กระเป๋าเสื้อ กระเป๋าเสื้อ พวกสัญลักษณ์อะไรพวกนี้ อยากจะบอกว่าสมัยที่เรียนไม่ได้ติดเลยนะครับเลยไม่ได้จำนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เรามา ตัดเส้นกันเลยดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจสัญลักษณ์มากนะครับ เพราะวาดไปก็มองไม่เห็นนะครับ อ่า ตัดเส้นรอบนอกเรียบร้อย ต่อมา เอาปากกาที่เล็กลงนะครับ มาเก็บรายละเอียดต่อ คือถ้าใช้ปากกาเล็ก ตัดเส้นทั้งหมดมันก็ช้านะครับ คลิปมันก็จะยาวเนาะ แต่ถ้าใช้ปากกาใหญ่ทั้งหมดก็ มันก็มีข้อเสียตรงที่ มันจะโอ้ยเกิน มันจะบางที่รายละเอียดเล็กๆนะครับ เอาปากกาขีดปุ๊บมันก็กลายเป็นดำไปหมดนะครับ ดังนั้นข้างในก็จะใช้ปากกาเล็กเอาจมูก ปากยิ้มกว้างๆคอเสื้อ วอกเกิล วอกเกิลนี้มีรูปหัวเสือด้วยนะครับ อ่า เป็นหัวหมีคุมะไปซะงั้น ตั้งใจวาดครับ ตั้งใจวาดให้เป็นหัวหมี อันนี้จะ ถ้าจำไม่ผิดจะไม่มีลายที่ขอบของผ้าพันคอนะครับ เพราะรู้สึกผ้าพันคอจะเป็นสีส้มล้วนเนาะ กระเป๋าเสื้อ กระเป๋าเสื้อ เคยเรียนลูกเสือแล้วก็ต้องสอบผูกผูกเงื่อนต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับ จำชื่อไม่ได้ด้วยว่ามันมีอะไรบ้างมีเยอะมาก แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะครับ ถึงเวลาใช้งานจริงๆก็จำไม่ได้นะครับว่าเงื่อนอะไรใช้กับกรณีไหนนะครับ แต่จริงๆถ้าจำได้จะมีประโยชน์มากเลยนะครับ อย่างเงื่อนขัดสมาธิ ถ้าเรามีเชือกเส้นที่ไม่เท่ากัน เราจะผูกแบบเงื่อนพิรอดมันเอาไม่อยู่นะครับ มันจะรูด เราก็ต้องใช้เงื่อนขัดสมาธินะครับ เอาเสื้อผูกกับ ผูกกับอ่า ผ้าปูเตียงอะไรแบบนี้ครับ ผ้าปูที่นอน ผูกแล้วดึงดึงเท่าไหร่ก็ไม่หลุดนะครับ ถ้าผูกด้วยเงื่อนขัดสมาธิ ลองดูนะครับ แล้วก็เงื่อนอื่นๆมีประโยชน์จริงๆครับ น้องๆ ถ้า เรียนลูกเสือแล้วอย่าละทิ้งเรื่องการผูกเชือกนะครับ มีประโยชน์มาก อ่า เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ลูกเสือสามัญ ในท่า ตามระเบียบพักถือไม้งามด้วยนะครับ ไม้งามมันก็จะ มีห้อยวอกเกิลตรงนี้นะครับ ให้รู้ว่ามันคือของลูกเสือนะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ให้มันแพงขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ